ศิษย์เก่าดีเด่น jimin BTS ได้รับประกาศนียบัตรกิตติมศักดิ์จาก Busan Arts High School jimin BTS ได้รับประกาศนียบัตรกิตติมศักดิ์จาก Busan Arts High School สำหรับการมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Busan Arts High School กล่าวว่าเราได้มอบประกาศนียบัตรกิตติมศักดิ์ให้กับ jimin และเสริมว่าพ่อของ jimin เข้าร่วมพิธีรับปริญญาบัตรเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ นอกจากนี้พ่อของ jimin ยังทราบถึงการมีส่วนร่วมของ jimin และเราก็มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้เขาด้วย พวกเขากล่าวเสริมว่าพิธีสำเร็จการศึกษาจัดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ โดยมีผู้เข้าร่วมเฉพาะสมาชิกของโรงเรียนเท่านั้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนบอกกับ Star News ในวันเดียวกันว่า เรารู้สึกซาบซึ้งอย่างมากที่ jimin คอยให้การสนับสนุนต่อวัฒนธรรมและศิลปะของเกาหลี ผ่านกิจกรรมของ BTS และต่อการพัฒนาโรงเรียนของเรา รวมถึงการบริจาคเงินเพื่อการพัฒนา และทดแทนสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงเรียน jimin เข้าเรียนที่ Busan Arts High School ในปี 2011 เอกการเต้นร่วมสมัย ต่อมาเขาลาออกจากโรงเรียนในเดือนพฤษภาคม 2012 และย้ายไปอยู่ที่โซลเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดบิวต์ในฐานะนักร้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิดีโอของพิธีรับปริญญา ซึ่งว่ากันว่าถูกบันทึกโดยนักเรียนที่เข้าร่วมพิธี และข่าวการได้รับประกาศนียบัตรกิตติมศักดิ์ของ jimin ได้กลายเป็นที่รู้จักของสาธารณชนผ่านโพสต์บนโซเชียลต่างๆ ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากจากอาร์มี่ไม่เพียงแค่ในเกาหลีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแฟนๆต่างชาติด้วย และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวดีๆของหนุ่ม jimin BTS นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ